สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเพลินใจเล่าเรื่องนะคะ วันนี้เพลินใจมีเกมทายธงชาติของทวีปแอฟริกานะคะ จะมีทั้งหมด 30 ข้อ เวลาในการทายทั้งหมด 5 วินาที ก่อนที่เราจะเริ่มฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพลินใจเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปลุยกันได้เลย ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศไนจีเรีย ใช่แล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศเคนยา เฉลยนะคะ ข้อ B คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศแอฟริกาใต้ ใช่แล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศกานา เฉลยนะคะ ข้อ A คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศอียิปต์ ใช่แล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศเอธิโอเปีย เฉลยนะคะ ข้อ B คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศแองโกลา ใช่แล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศโมร็อกโก เฉลยนะคะ ข้อ A คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศแทนซาเนีย ใช่แล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศแอลจีเรีย เฉลยนะคะ ข้อ B คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศซูดาน ใช่แล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศแซมเบีย เฉลยนะคะ ข้อ B คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศมาลี ใช่แล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศยูกันดา เฉลยนะคะ ข้อ B คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศบอตสวานา ใช่แล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศเซเนกัล เฉลยนะคะ ข้อ A คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศสาธารณรัฐคองโก ใช่แล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศกาบอง เฉลยนะคะ ข้อ B คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศมาดากัสการ์ ใช่แล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศไลบีเรีย เฉลยนะคะ ข้อ A คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศชาติ ใช่แล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศเบนิน เฉลยนะคะ ข้อ A คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศมอริเตเนีย ใช่แล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศกินี เฉลยนะคะ ข้อ A คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศโคโมโรส ใช่แล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศบุรุนดี เฉลยนะคะ ข้อ A คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศมาลาวี ใช่แล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศเซเชล เฉลยนะคะ ข้อ B คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศรวันดา ใช่แล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศเอริเทรีย เฉลยนะคะ ข้อ B คือข้อที่ถูกต้อง เก่งมากค่ะทุกคน ได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างคะ คอมเมนต์บอกด้านล่างกันได้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ